ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้เราก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนธันวาคมปี 2566 นะฮะ ก็คือ พันปีนั่นเองนะฮะ มาอีกแล้วนะผมสำหรับตู้พันปีนะครับผมสองตู้ติดแล้วนะ ก็คือตู้เบคุยะเนาะแล้วก็มาต่อตู้นี้นะเป็นตู้หน่วยศูนย์นั่นเองนะครับผม มีป้าคิริโอะเนาะตาลือ อิจิเบเนาะแล้วก็เซนจูมารุนะครับผม ก็สำหรับตู้นี้ก็จะมาวันที่ 30 เดือนนี้เนาะเวลาบ่าย 2นะครับผม ส่วนหลังตู้ ไม่ใช่สีตู้แยกเนาะตู้แยกตู้แยก มันมีตู้แยกนะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากได้แบบ fix ตัวก็สามารถเลือกได้เลยเนาะแต่สำหรับผมคือไม่นะผมไม่ค่อยอยากได้สักตัวเลยอะผมมีแบบเกือบทุกตัวแล้วมั้ง แต่ส่วนหลังตู้ไอ้ตู้นี้นี่ผมบอกว่าโคตรไฮนะสำหรับคนที่มีตัวเยอะนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นี่อาจจะดีนะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าคือแบบโคตรไฮนะนะครับผม แล้วก็ step การันตีไม่เหมือนกับตู้ที่แล้วนะที่แบบจะปล่อยจอยกว่าเนาะแต่ตู้นี้นี่คือ ก็กลับมาเข่งเหมือนเดิมนะผม เรามาพูดกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะผมก็คือ เคียวซุเบะอิจิเบะนะผมหรือตาลือนั่นเองเนาะ ตาลือเป็นสาย skill เนาะระยะประชิดนะผมแล้วก็มี ทุก skill นะจะเป็นติดสถานะอ่อนแรงเลยนะครับผม ความแรง skill จะอยู่ที่880หน่วยนะครับผม ผู้สังหารยมทูตแล้วก็ควินซี่นะ ส่วนลิงก์เป็นลด cooldown 12% นะครับผม ตัวนี้มีเอฟเฟกของหลอดด้วยนะผมเอฟเฟกเกตเนาะ มี เอฟเฟกเกตเนี่ยจะมี เมื่อมันเต็มปุ๊บมันจะมีสถานะอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นของตัวมันเองเนาะเป็นเอฟเฟกของเขาเองนะครับผม อย่างของอิจิเบะก็คือเพิ่ม hit skill อีก1หน่วยแล้วก็ ความแรง skill เพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับ ส่วน skill ติดตัวของหลวงพี่แกก็จะมี ก้าวพริบตาบวก1แล้วก็ก้าวพริบตาไกลขึ้นอีกนะครับผม แล้วก็กันสถานะช็อต 100% นะครับ อาบิก็จะมี skill กว้าง 20 skill แรงขึ้น 50 หน่วยเนาะ 50% นะผมเยอะนะครับผม hit skill บวก1 hit ultimate skill บวกอีก1นะครับผม เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก 5 วินะผมแล้วก็ลดเกราะเมื่อเวลาใช้ ultimate skill นะครับ มี Marauder เนาะลดทะลุทั้งการ์ดแล้วก็ barrier ที่กันตีระยะประชิดเนาะก็คือ กันพวกเกราะ barrier ระยะใกล้และไกลทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ของเกจ อีก 2 อันก็จะมี skill แรงขึ้นอีก 50% นะครับผม แล้วก็ลด cooldown อีก 30% เมื่อติด เอฟเฟกต์เกจเนาะ แล้วก็จะมีเกจ Rampage นะผม ยิ่งค่ายิ่งหลอดด้านล่างเพิ่มไวขึ้นนะครับผม แล้วก็มีเริ่มมา ก็คือเริ่มด่านมาปุ๊บก็คือ เอฟเฟกต์ของเกจจะขึ้นมา 70% ทันทีนะครับผม ยกเว้นแค่Brave Battle เนาะที่เป็น PVP นะครับผม ก็คือตัวนี้นี่คือ pattern นี่จะคล้ายกับนีนี่แล้วก็บูโน่นะผมเล่นสไตล์นั้นเลยนะครับผม แต่แค่ว่าตัวนี้จะเก่งกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผม ส่วน skill นี่ก็คือเป็น skill pattern ที่ดีนะผม แต่ว่า ถ้าอะไรพวกนี้ผมพูดตามตรงนะในไอตู้ของตู้เนี้ยคือมันไม่ได้แบบเป็นท่าอะไรแบบเวอร์วังอะไรแบบนั้นนะยังไม่ใช่แบบไอ้สามคนนี้โชว์อะไรไม่ใช่นะผมเป็นแบบ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของฉากในอนิเมะเท่านั้นนะผมแบบนิดเดียวนะผม แล้วก็เซนจูมารุไม่ได้บังไคด้วยนะผมยังกักอยู่นะตู้นี้ยังค่อนข้างกักท่าอยู่นะ แต่ว่าความเก่งนี่เขาไม่ได้กักนะครับ ความเก่งของตัวละครนี่เขาไม่ได้กักนะก็คือ ดีนะผมตัวนี้ดีนะ skill ของอิจิเบะก็ skill 1ไปข้างหน้านะผม เป็น beam ไปข้างหน้าแล้วก็มีระเบิด1ครั้งเนาะ skill 2ก็น่าจะเป็น beam นะถ้าจะไม่ผิดนะ skill 3ก็ทั้งจอนะผม ultimate skill นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นเหมือนเอาเท้าเหยียบนะ เหมือนที่ตอนที่สู้กับจัวบัตเนาะแล้วก็ปาดพู่กันสีขาวๆนะ ที่เขาล้อกันว่าเป็นนั่นน่ะไอ หลวงปู่เป็นคริสต์มาสอะเป็นซานตาคลอสแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นซานตาคลอสมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ ใช้ได้นะผมเก่ง ก็มันมีแบบลด cooldown ด้วยเวลาติดเกจอะไรพวกนี้เนาะมันก็ทำให้แบบ skill เร็วขึ้นอะไรขึ้นเนาะ ผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นแบบ auto ได้แบบ อิจิโกะอะไรพวกนี้ละมั้งผมก็ว่าต้องรอดูอีกทีเนาะว่าถ้าปั้นสุดยังไงแล้วเอาไปเล่นยังไงก็ auto ได้หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะแต่ผมคิดส่วนตัวว่าน่าจะ auto ได้นะผม ก็เป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวนะผม ในกลุ่มเขาก็ว่า มันเป็นตัวที่ดีนะครับผมไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็เป็นหน่วยศูนย์ทั้งทีนะก็ต้องมาให้มันดีไปเลยนะครับผม ส่วนตัวถัดไปก็คือเซนจูมารุเนาะ เซนจูมารุนี่ผมว่าแอบคล้ายอิจิโกะนะอิจิโกะสีม่วงนะ แต่แค่ว่าอิจิโกะสีม่วงนี่ไม่มีไอ้ drop น้ำหอมเฉยๆนะถ้ามันมี drop น้ำหอมนี่คือโอ้โห ลูกรักเลยตลอดกาลนะ สำหรับเซจูมารุนี่เป็นสาย skill เหมือนกันนะผมระยะประชิดเนาะ ความแรง skill อยู่ที่876หน่วยนะผมห่างตาลือแค่4หน่วยเท่านั้นนะผม ก็ให้หัวหน้าเขาเยอะหน่อย ส่วน คุณพี่ก็ตัวรองก็ ลองนิดเดียวเองอะ ยังไม่ได้ใช้บังไคก็เอาไปแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าใช้บังไคมาเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณเจก็ได้โหดเองแหละ เป็นผู้สังหารผมอารันคาอะไรล่ะฮอนโลเนาะผู้สังหารฮอนโลนะ ส่วนลิงก์เป็นลด cooldown 12% นะครับผม skill ติดตัวนะผมเป็น ก้าวพริบตาบวก2หน่วยนะ มี เพิ่ม ความกว้าง skill อีก 20% นะผม แล้วก็มี Marauder นะเหมือนอิจิเบเลยนะครับเป็นตัวตีใกล้เหมือนกันเนาะ ส่วนอาบิก็จะมี skill แรงขึ้น 50% เนาะมี hit skill บวกอีก2นะ ultimate skill แรงขึ้น 60% นะ มี เพิ่มทำความเสียหายกับตัวติดไม่ติดสถานะแรงขึ้น 100% ผมเหมือนอิจิโกะเลยนะอันนี้เนาะ มีตีตัวมุดดินแล้วก็ทะลุเกาะเหล็กก้าในดันน้ำหอมใหญ่นะผม ที่ตีทะลุไปเลยนะผมง่ายๆเนาะ แล้วก็มีการสถานะทุกสถานะ 100% นะครับผม drop ทุกอย่างนะผมมี drop หยดน้ำ30บวก10เนาะแล้วก็น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่อย่างละ5หน่วยนะ ก็คือตัวนี้นี่คือเน้นในด้านของ droplet มากกว่าเนาะ droplet สีแดงนะครับผม แล้วก็ทั้งทีม skill ultimate skill แรงขึ้น 30% นะครับผม โอ้โหตัวนี้คือไม่ต้องพูดอะไรมากเลยคืออิจิโกะจีนแดงชัดๆแต่ว่าไม่จีนแดงขนาดนั้นนะผมว่า ตัวเดียวกันเลยอะผมว่ามันแทบจะเป็นตัวเดียวกันไปแล้วอะ แต่แค่ว่าเป็นเซนจูมารุแล้วก็มีเปลี่ยนสีเฉยๆอ่ะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะ แค่นั้นเองนะผม ก็คือถ้าคิดสภาพไม่ออกยังไงก็ดูไออิจิโกะสีม่วงเป็นตัวอย่างไอตัวนั้นแหละคือตัวเดียวกันนะ <laughs> แทบจะก๊อปปี้กันคัดลอกวางกันมาเลยอ่ะแต่แค่ไอตัวนี้มี drop น้ำหอมดีกว่าอิจิโกะมานิดนึงนะครับแค่นั้นเองเนาะ ก็คง meta ไปยาวๆนะก็คือคนจะเลิกใช้เทนสะแล้วก็มาใช้ตัวนี้แทนนะ <laughs> แค่นั้นเองนะสำหรับพวกที่เปิดได้นะแต่พวกที่เปิดไม่ได้ก็ เทนสะต่อไปแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเซนจูมารุเนาะก็คง meta นะครับผม สบายๆผมว่า meta อยู่แล้วนะ meta น้ำหอมเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายนี่คือ ป้าแกจะดูจางที่สุดแล้วนะ แต่ว่า ยังไงผมว่ามันก็ได้ใช้แน่นอนนะผมสำหรับป้าคิริโอเนาะ ป้าคิริโอนี่เป็นสาย skill ระยะไกลเนาะ มีติดสถานะ อ๋อช็อตนะผม มีติดสถานะช็อตทุก skill ยกเว้น skill 2นะที่เป็น buff heal กับ boost เนาะ ส่วน ความแรง skill จะอยู่ที่ 872 หน่วยนะ ผู้สังหาร มันเผ่ามนุษย์เนาะ ลิงก์เป็นลด cooldown 14%เนาะ ก็เป็นตัวลิงก์ที่ดีอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะ ส่วน skill ติดตัวมี9พริบตาบวก1มี heal เลือดเนาะเพิ่มโอกาสการ heal เลือดเนาะแล้วก็กันสถานะแช่แข็ง 100% นะครับผม ส่วน อาบิมี skill กว้างขึ้น 20 เนาะ ความแรง skill 60 hit skill บวก 2 ultimate skill แรงขึ้น 40 เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก 5 วิเนาะ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะช็อตแรงขึ้นอีก 40% นะผม มีเพิ่ม buff boost ทุกอย่างเลยนะผม แล้วก็มี Sharpshooter เนาะที่เป็นเหมือน Marauder เลยนะผม แล้วก็ เพิ่ม ความแรง skill เพิ่มขึ้น 80% ถ้าทำติดสถานะได้เนาะ ก็ตัวนี้ก็ จะว่าธรรมดาก็ไม่ได้แบบผมพูดตามตรงว่า มันเล่นได้ยาวแน่นอนเนาะถ้าตัวไหนมันมี Marauder หรือ Sharpshooter ยังไงก็ยาวอยู่แล้วนะผมไปไหนก็ได้เนาะเพราะเป็นตัวที่ ทะลุเป็นตัวนอกเกมเนาะเพราะว่ามันไปได้ทุกด่านนะพวกนี้นะ ก็คือไอ้พวกเห็นแก่ตัว แต่ว่าตัวนี้นี่ผมว่าได้ใช้แน่นอนก็คือดันกิล very hard ใช้แน่นอนของเผ่า ของเผ่ามนุษย์นะได้ใช้แน่นอนนะผมสำหรับสายตีไกลได้ใช้แน่นอนเนาะ ขาดเยอะเลยนะ ไอ้พวกตีเผ่ามนุษย์เนี่ยขาดเยอะนะ ป้ามาก็ดีแล้วนะผม ส่วนตัวก็คือแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือป้าแกไม่เป็นสาวนะป้าแกเป็นร่างธรรมดานะร่างเจ๊อ้วนนะยังไม่เป็นร่างเจ๊ผอมนะ ก็มีข้อพิจารณาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งข้อนะสำหรับสาย พวกสายผู้หญิงทั้งหลายนะครับผม แต่ส่วนตัวผมว่าผมอยากได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวตีกิวที่ดีนะครับผมแล้วก็เล่นด่านได้ค่อนข้างโอเคนะผม skill ก็ ติดแค่อย่างเดียวคือมันเป็นผักแค่นั้นเองเนาะแต่ว่า skill อื่นคือใช้ได้นะผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ3ตัวนี้นะผมใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีทั้งหมดเลยนะ3ตัวนี้เนาะ แต่แค่ว่า2ตัวน่าจะติด meta แน่ๆนะผมแต่ป้าคิริโอนี่น่าจะเป็น meta ของกิลนะครับผมของสาย เผ่ามนุษย์เนาะ ส่วนหลังตู้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้โหแต่ละตัวทุเรศทุลังทั้งนั้นนะ ส่วน rate ก็เหมือนเดิมนะผม 4.5 1.5 และก็ ไม่มีการันตี step 3 และ 6 เหมือนตู้เบคุยะนะครับผม มีแค่ 5 กับ 10 เนาะที่การันตีแค่หน้าตู้เท่านั้นนะผมไม่การันตีตัวใหม่แล้วนะ ไม่การันตีตัวใหม่แบบ ตู้เบคุยะนะไม่ใช่นะ อันนั้นคือเปิด 10 ได้แน่ๆ 1 ตัวนะ แต่นี่คือไม่นะ อันนี้คือการันตีหน้าตู้แค่เนี้ย มันหน้าตู้คือทั้งหมดเนี่ย feature เนาะเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือ feature เนาะ ทั้งหมดนี่เลยนะผม1ตัวแค่นั้นเนาะไม่ได้บอกว่าการันตี2ตัวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตู้ที่น่าจะหินอีกตู้หนึ่งนะที่แบบ เผา ผู้เล่นเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมว่าแต่ว่าตู้นี้ผมว่าแอบดักไว้นิดนึง เพราะว่าพันปีช่วงสิ้นปีนี้ยังไงก็ดีแน่นอนนะใครเปิดก็พิจารณาเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเนาะ ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมีดาวแดงตู้ใหม่นะผม3ตัวนี้เนาะใครมีก็ได้ไปเลย225เพชรเนาะ ส่วนใครที่ไม่ได้ปั้นตั้งแต่5ดาวเลยก็โอ้โห เกือบพันนะโอ้เอาตรงๆนะใครได้ก็รีบปั้นซะเถอะนะ ตัวเนี้ย3ตัวนี้นะผมลิงก์ดีทั้งหมดเลยนะผมโดยเฉพาะยูริจินะผมชอบเป็นพิเศษนะเพราะว่า มันมีตี เอาไปลิงก์ให้อิจิโกะตัวนั้นเลยอิจิโกะพันปีตัวนั้นเลยนะ ที่มันจะเพิ่ม ไอตีติดตัวที่มันติดสถานะแรงขึ้นเนาะอีก 50% เนาะกลายเป็นว่าอิจิโกะตีแรงขึ้นอีก 150% นะโอ้โห โคตรดี ส่วนอื่นๆก็จะมี มี raid จูฮาบัต return เนาะ ใครที่ยังไม่มี raid นี้ก็ตีได้นะยังไงก็ต้องตีกันทุกคนอยู่แล้วนะเพราะมันต้องเอาเพชรเนาะ ยังไงก็ได้เพชรอยู่แล้วเนาะสำหรับ อันนี้เนาะครั้งแรกก็จะเป็น100แล้วก็ครึ่งหลังก็จะเป็น200เนาะต้องรอเป็น awake นะ awake จะเป็น200นะครับผม ครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ตู้ต้นเดือนธันวาเนาะใครมีความคิดเห็นยังไงกับตู้นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะผม สำหรับตัวผมผมน่าจะเปิดนะครับสำหรับตู้นี้เนาะ ID นี้แค่ ID เดียวนะผมส่วน ID อื่นนี่ยังไม่มั่นใจนะผม เพราะว่าช่วงอาทิตย์หน้านี่เหมือนจะงานจะเยอะเสียเหลือเกินนะเปิด ID เดียวก็พอแล้วนะเดี๋ยวไม่มีเวลาฟาร์มนะโอ้โหเหนื่อยนะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดให้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะผมที่ยังไม่ลืมกันนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมไว้เจอกัน ที่ตู้มานะผมไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ